สวัสดีค่ะ แอดวานเองก็ episode นี้นะคะ ก็แอดวานมีตอนที่ ยี่สิบ ของซีรีส์จีนเรื่องสะดุดรักมิสเตอร์หลิงมาฝากนะคะ ใกล้จบกันแล้วเรื่องนี้มีเพียง ยี่สิบสี่ ตอนเท่านั้นค่ะ ตอนที่ ยี่สิบ นะคะ เปิดฉากมาด้วยอันเซิงค่ะ หรือเซิงเกอของพวกเรานะคะ กำลังประสบปัญหาเรื่องการบริหารธุรกิจก็เลยเล่นไวโอลินอย่างเศร้าโศกที่บ้านค่ะ แล้วก็นึกถึงสิ่งที่อันซินแล้วก็หญิงแล้วก็หลิงเย่อพูดนะคะ จากนั้นค่ะกู่ซินเอ๋อก็เข้ามาหาอันเซิงแล้วก็ชวนพี่ชายของเธอดื่มไวน์ด้วยกัน ก็ในเวลาเดียวกันนั่นเองนะคะ หลิงเย่อค่ะก็โทรมาหาอันเซิง ขอนัดพบกับอันเซิงเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องความร่วมมือทางธุรกิจนะคะ ซึ่งอันเซิงก็รับปากแต่ก็คือไม่ได้สนใจอะไรมาก เพราะเขาไม่เชื่อว่าหลิงเย่อจะมาร่วมมือกับเขานั่นเองนะคะก็หลังจากนั้นค่ะ บังเอิญว่าอันเซิงไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ทำให้ซินเอ๋อที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นข้อความในโทรศัพท์ของอันเซิงนะคะ นางจึงใช้โทรศัพท์มือถือของอันเซิงเนี่ยส่งข้อความไปถึงหลิงเย่อพระเอกค่ะ บอกให้ไปพบกับให้ไปพบกันที่หอประชุมโรงเรียนมัธยมที่เคยเรียนมาด้วยกันนะคะ ซึ่งทำให้หลิงเย่เข้าใจว่าข้อความนี้มันถูกส่งมาจากอันเซิงนะคะดังนั้นวันต่อมาค่ะ หลิงเย่ก็จึงมาที่หอประชุมโรงเรียนเก่าในวันรุ่งขึ้น เมื่อหลิงเย่นะคะเข้ามาในหอประชุมแล้วเนี่ย กู่ซินเอ๋อก็ล็อกประตูทุกบานไว้ไม่ให้หลิงเย่ออกไปได้ค่ะ แต่ว่านะคะ แต่หลิงเย่ก็ต้องการออกไปทันทีที่เห็นว่าเป็นกู่ซินเอ๋อเดินเข้ามาในในห้องประชุมเนี่ยแหละค่ะ ในหอประชุมนะคะ กู่ซินเอ๋อก็พูดขึ้นว่าเธอไม่ได้แค่ล็อกประตูทุกบานของหอประชุมเท่านั้นนะ เธอยังตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือด้วย โอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยงงทำได้ไง เอ่อ เธอก็บอกว่าเธอยังตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถืออีกด้วย ก็แต่ไม่ว่าซินเอ๋อจะพูดกับหลิงเย่ยังไงนะคะ หลิงเย่ก็เพิกเฉยค่ะ ไม่สนใจซินเอ๋อเลย แล้วก็พยายามหาทางออกไปจากหอประชุมให้ได้นั่นเอง ซินเอ๋อค่ะต้องการคำตอบที่ชัดเจนนะคะ เรื่องที่หลิงเย่นะเคยหอมแก้มเธอตอนเรียนมัธยมค่ะ เป็นช่วงพิธีจบการศึกษานะคะ หลิงเย่เองก็บอกซินเอ๋ออย่างตรงไปตรงมาว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะไปหอมแก้มอะไรของซินเอ๋อเลยในตอนนั้นน่ะ พี่ชายคนโตของเขาต่างหากนะคะ หลินฟางอ่ะแกล้งเข้ามาเดินผลักเขาทำให้เขาอ่ะล้มเข้าไปหาซินเอ๋อแล้วก็บังเอิญจมูกไปโดนแก้มของซินเอ๋อนะคะ หลิงเย่ก็ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าหลิงเย่คนนี้เป็นของอันซินเท่านั้น ส่วนซินเอ๋อเป็นเพียงเพื่อนของเขาเท่านั้นค่ะ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ ไม่มีโอกาสเลยนะคะ ตัดโอกาสทั้งหมด ซึ่งตอนนี้ค่ะ ด้านนอกของอาคารหอประชุมเนี่ยมันก็จะมีรถนะคะ มีรถอยู่คันหนึ่งแล้วก็มีคนลึกลับที่คอยสะกดรอยตาม แล้วก็แอบดูอยู่ในบริเวณนั้นตลอดเวลาค่ะ ตอนนี้ยังเป็นความลับอยู่นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ไอลี่นะคะ ที่บริษัทของหลิงเย่เนี่ย พนักงานไม่สามารถจะติดต่อกับหลิงเย่ได้ค่ะ ไอลี่ก็จึงโทรหาอันซินว่าติดต่อหลิงเย่ได้ไหมนะคะอันซินก็เลยกังวลแล้วก็ร้อนใจมาก เพราะว่าตัวเธอเองก็ไม่สามารถจะติดต่อกับหลิงเย่ได้เช่นกัน แต่ว่าอันซินก็นึกได้ว่าเออ หลิงเย่ได้เชื่อมสัญญาณตำแหน่งของมือถือนะคะ ของกันและกันไว้ในมือถือของทั้งอันซินแล้วก็หลิงเย่ค่ะเมื่ออันซินเปิดดูตำแหน่งมือถือของหลิงเย่นะคะ ก็เห็นว่าอ้าวตำแหน่งมันอยู่ที่หอประชุมเล็กของโรงเรียนมัธยมนั่นเอง อันซินก็รีบไปทันทีเลยค่ะ พออันซินมาถึงหอประชุมโรงเรียนนะคะ เธอสามารถเปิดประตูค่ะ ประตูใหญ่จากด้านนอกเข้าไปได้นะคะ อันซินก็เรียกหลิงเย่หลิงเย่อยู่ไหนนะคะ หลิงเย่ค่ะ พอได้ยินเสียงของอันซินก็วิ่งมาหาอันซินทันทีเลย แล้วทั้งสองก็กอดกันแน่นด้วยความเป็นห่วงและคิดถึงนะคะ จากนั้นค่ะอันซินก็มองตรงไปข้างหน้าก็เห็นว่าเป็นกู่ซินเอ๋อที่กำลังนั่งอยู่ที่พื้นบนบันไดนะคะ อันซินก็จึงเดินตรงไปที่กู่ซินเอ๋อค่ะ แล้วก็ต่อว่ากู่ซินเอ๋อที่ทำแบบนี้นะคะ และอันซินเธอก็จะไม่มีวันยอมแพ้ แล้วก็หลงกลของซินเอ๋ออีกต่อไป อันซินเตือนค่ะ เตือนกู่ซินเอ๋อนะคะ ให้ใช้ชีวิตต่อจากนี้ให้ดีในอนาคต และฉันกับและฉันเนี่ยจะรักกับหลิงเย่อย่างจริงจังค่ะ ประมาณว่าซินเอ๋อไม่มีทางเข้ามาแทรกได้นะคะ หลังจากที่อันซินแล้วก็หลิงเย่กลับไปแล้วเนี่ย หลิงเซิงค่ะ หรือว่าเสี่ยวเซิงก็รีบเข้ามาปลอบโยนซินเอ๋อทันทีเลยนะคะ ซินเอ๋อยังคงพูดว่าเธอเกลียดหลิงเย่แล้วก็อันซินค่ะ แต่พอซินเอ๋อนะคะ ได้เห็นหน้าหลิงหลิงเซิงเนี่ย เธอก็รู้สึกโล่งใจขึ้นแล้วก็ขอบคุณหลิงเซิงมากนะคะ ที่ดีกับเธอจากนั้นหลิงเซิงค่ะก็บอกความจริงกับกู่ซินเอ๋อว่าในคืนที่พวกเขาเมากันนั้นนะคะ ที่ดื่มไวน์เยอะๆน่ะ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะ เขาหลิงเซิงอ่ะจะไม่เอาเปรียบใคร จากนั้นค่ะหลิงเซิงก็แบกซินเอ๋อขึ้นหลังไปนะคะ แล้วก็แบกออกไปจากหอประชุมโรงเรียนค่ะ ก็ซินเอ๋อก็รู้สึกประทับใจนะคะ จากนั้นค่ะฉากต่อมาก็จะเป็นพระเอกนะคะ หลิงยั่วก็บอกกับอันซินว่าเนี่ยเขาอ่ะกำลังที่จะไปประชุมนะคะ ไปตามหาคุยกับอันเซิง เพื่อหารือเกี่ยวกับความร่วมมือ แล้วก็ได้เข้าใจอย่างชัดเจนแล้วนะคะ ก็คือเขาไว้ใจอันซินนั่นเองค่ะ ก็ทั้งสองคนกำลังขับรถกลับบ้านกัน ทันใดนั้นค่ะ พวกเขาก็ได้รับโทรศัพท์แจ้งว่าประธานหลิงนะคะ หรือว่าพ่อหลิงอะค่ะ พ่อหลิงเป็นโรคหลอดเลือดบนสมองนะคะ แล้วก็กำเริบขึ้นมาแล้วเป็นลมไป อาการโคม่านะคะ อยู่ที่โรงพยาบาล ดังนั้นเนี่ยอันซินกับหลิงเย่ค่ะ ก็จึงรีบไปที่โรงพยาบาลทันที หลังจากมาถึงโรงพยาบาลแล้ว อาการของผู้ป่วยนะคะ ก็คือพ่อหลิงก็ทรงตัวอยู่ค่ะ อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แต่ตอนนี้เขายังไม่ฟื้นตื่นเต็มที่นะคะ ทีนี้ไอ้พวกผู้ถือหุ้นของครอบครัวค่ะ ผู้ถือหุ้นของบริษัทก็กังวลเรื่องงานอยู่เสมอค่ะ ก็โวยวายใหญ่เลยว่างานจะต้องมีคนดูแลโน่นนี่นั่นนะคะ ดังนั้นค่ะ พวกเขาก็จึงบอกว่าเดี๋ยวต้องโทรเรียกทนายนะ ทนายของประธานหลิงมาด้วย แล้วพวกเขาจะต้องไปลงนามในจดหมายส่งด่วนถึงบริษัทแล้ว ก็ตอนนี้ค่ะ ทุกคนก็ตกลงกันว่ากิจการทั้งหมดนะคะ ของของหลิงกรุ๊ปมอบความไว้วางใจให้กับหลิงยั่วเป็นผู้ดูแลนะคะ อันซินก็รีบบอกกับหลิงยั่วว่าคุณไปจัดการเรื่องงานเถอะ เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวเธอจะอยู่เองนะคะ ให้วางใจได้ค่ะ จากนั้นค่ะภาพตัดมาที่ลานจอดรถนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นหยางหงหรือว่าหงอี้ของอันซินนั่นแหละค่ะกำลังรอหมอเจียงเถาอยู่ที่ลานจอดรถใต้ดินนะคะ เมื่อพวกเขาพบกันเขาก็บอกว่าเนี่ยให้เจียงเถานะคะ คุณหมอเจียงเถาเนี่ยห้ามพูดอะไรก็คือรูดซิปปากไปนะคะ ปล่อยให้เรื่องนี้มันหายเงียบไปแบบแบบจมไปในทะเลเลยค่ะ จากนั้นค่ะพูดพูดถึงทะเลนะคะ ฉากก็มาที่หลิงยั่วกำลังฝันร้ายค่ะ ว่าเขาตกลงไปในน้ำทะเลนะคะ เขาฝันถึงท้องทะเลอยู่แล้วเขาก็กลัวอยู่ค่ะ อันซินค่ะ พอเห็นว่าหลิงยั่วกลัวนะคะ ยังกลัวน้ำทะเลอยู่เธอก็เลยอ่ะตัดสินใจพาไปเดินเล่นค่ะ ก็เลยพามานะคะ พาหลิงยั่วไปที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ แต่ว่าพอไปถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกว่าเออบริเวณเนี้ยไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปนะ ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ แต่ว่าอันซินค่ะก็ยังไม่ยอมนะคะ ดื้อค่ะ ก็เลยพาหลิงยั่วแอบเข้าไปข้างในแล้วก็แสดงนะคะ คืออันซินก็พาไปเดินมุดอยู่ในอุโมงค์ใต้ทะเลนะคะ ใต้น้ำทะเลเห็นสัตว์โน่นนี่นั่นเพื่อที่จะให้หลิงยั่วนะคะ หายคลายกังวลจากไอ้อาการกลัวน้ำทะเลเสียทีค่ะ จากนั้นอันซินของพวกเราก็ <laughs> บอกให้หลิงยั่วขอพรกับปลาปีศาจนะคะ เรียกว่าปลาปีศาจขอพรซี่เดี๋ยวได้นะ ก็ปล่อยให้หลิงเย่ค่ะเปิดใจกับน้ำทะเลได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ทุกปัญหาก็ค่อยๆคลายไปทีละปัญหาปัญหานะคะ ทีละปมจากนั้นค่ะ เมื่อหลิงเย่มาที่บ้านของอันเซิงนะคะ เขาต้องการมาพบกับอันเซิงค่ะ ซึ่งตอนแรกอันเซิงก็ไม่อยากพบนะคะ เพราะเขาก็ยังคิดว่าหลิงเย่เนี่ยมีเจตนาที่ไม่ดีค่ะ ก็คือไม่ได้มีความคาดหวังว่าจะมาที่นี่เพื่อมาหารือเกี่ยวกับความร่วมมืออย่างแท้จริงนะคะ แต่ว่าค่ะแต่ว่าหลิงเย่ในที่สุดแล้วกับอันเซิงนะคะ ก็ทั้งสองคนเปิดใจแล้วก็พูดในสิ่งที่ควรจะพูด แล้วก็ตัดสินใจที่จะทำงานร่วมกันนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามนี่ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ ทางที่ดีนะคะ หลิงเย่ก็ริเริ่มค่ะ ก็คือหลิงเย่เป็นคนแรกที่ยื่นมือออกไปให้อันเซิงจับนะคะ แสดงความคิดที่ว่าเขาอ่ะเขาก็คือหลิงเย่นะคะ ไม่ได้ต้องการสร้างความเสียหายให้กับทางอันเซิงเลย เพราะฉะนั้นพวกเรามาจับมือกันเพื่อสร้างสันติภาพแล้วก็ดำเนินธุรกิจไปพร้อมๆกันนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งปัญหานะคะ คลี่คลายไปแล้วค่ะ จากนั้นค่ะ อันซินค่ะกำลังทำการออกแบบนะคะ ก็คือวาดการ์ตูนโน่นนี่นั่นอยู่ที่บ้านของเธอค่ะ แล้วเธอก็หันไปเห็นข่าวค่ะ ความร่วมมือกันระหว่างกลุ่กรุ๊ปกับหลิงซือกรุ๊ปนะคะ บนโทรศัพท์มือถือก็คือเป็นข่าวออกมาบนอินเทอร์เน็ต เธอดีใจมากเลยค่ะ อันซินนะยิ้มมีความสุข ภาพตัดมาทางด้านกู่ซินเอ๋อค่ะ กู่ซินเอ๋อกำลังรอหลิงเซิงนะคะ หรือว่าเสี่ยวเซิงอยู่ในร้านกาแฟ หลิงเซิงค่ะ เขาเตรียมเซอร์ไพรส์นะคะ <laughs> เซอร์ไพรส์ก็คือมาสารภาพรักกับซินเอ๋อนั่นเอง ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเพื่อซินเอ๋อตลอดหลายปีที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็สถานที่ก็คือพูดไปนะคะ ระลึกความหลังสถานที่ที่พวกเขาเคยไปเยี่ยมชมด้วยกันนะคะ ความดีใจความเสียใจ ก็คือหลิงเซิงค่ะ ก็สารภาพรักทั้งน้ำตาเลยนะคะ จากนั้นเขาก็ยังนำของขวัญที่ซินเอ๋อเคยมอบให้กับ คือมอบให้กับเขาเมื่อหลายปีก่อนค่ะ ถึงแม้ว่าเดิมแล้วไอ้ของอันเนี้ยซินเอ๋อมีความตั้งใจจะมอบให้กับหลิงยั่วนะคะ แต่ว่าหลิงยั่วไม่รับค่ะ ซินเอ๋อก็เลยเอามามอบให้กับหลิงเซิงนะคะ ก็คือหลิงเซิงก็รักมันมากนั่นเอง มันเป็นรองเท้าคู่หนึ่งค่ะ หลิงเซิงก็ลังเลนะคะ ที่จะหยิบมันขึ้นมาสวมใส่ นี้ซินเอ๋อพอเห็นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบหลิงเซิงเก็บไว้ แล้วก็จดจำไว้มีแต่สิ่งดีๆให้กับเธอทั้งนั้นเลย ซินเอ๋อประทับใจค่ะ กับคำสารภาพรักของหลิงเซิงนะคะ แล้วก็คือแบบยอมรับค่ะ ก็คือยอมรับคำสารภาพรักนั้น ก็คือหมายถึงยอมเป็นแฟนใช่ไหมคะ แล้วทั้งคู่ก็กอดกันค่ะ จากนั้นนะคะ ภาพตัดมาที่หมอเซียวของพวกเราบ้าง หมอเซียวค่ะ ยังคงมีคำถามค้างคาอยู่ในใจว่าทำไมอาจารย์ที่ปรึกษาของเขานะคะ คุณหมอเจียงเถาเนี่ย ถึงทำอย่างนั้น ทำไม ทำไมไม่แบบไม่ทำเอกสารทุกอย่างไปตามความจริง ทำไมมีการทุจริตนะคะ คือเป็นถึงแพทย์ที่เขานับถือ ทำไมทำแบบนี้ เขาก็กุ้มมากค่ะ คืออาจารย์เจียงเถาเป็นที่ปรึกษาที่สำคัญที่สุดของเขานะคะ เขาก็เลยไปดื่มเหล้าเมาเลยค่ะ จากนั้นก็โทรหาหลิงเย่นะคะ เพื่อบ่นค่ะ หลิงเย่ก็เลย หลิงเย่ทำงานอยู่นะคะ ยุ่งอยู่ไม่มีเวลาฟังเพื่อน แล้วก็ไม่มีเวลาไปอยู่เป็นเพื่อนเพื่อนค่ะ ก็เลยบอกให้อาลี่ไอลี่ ไอลี่เลขาของเขาอ่ะ ช่วยไปดูหน่อย ไปดูหมอเซียวเพื่อนเขาหน่อยนะคะ <laughs> คือเขาอ่ะไปไม่ได้ หลิงยั่วไปไม่ได้ค่ะ ทำงานอยู่ ไอลี่ก็จึงไปดูแลคุณหมอเซียวนะคะ แล้วก็พยายามเกลี้ยกล่อมปลอบใจคุณหมอเซียวค่ะ คุณหมอเซียวก็มองไอลี่แบบเมาๆแล้วค่ะ ก็สารภาพรักกับไอลี่ไปค่ะ ไอลี่ยิ้มดีใจนะคะ แล้วก็ไอลี่เองก็สัญญาด้วยค่ะ ว่าเธอก็จะอยู่กับเขานะคะ คือไม่ทิ้งเขาไปนั่นเองแต่ค่ะ แต่ แต่ตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นนะคะ พอหมอเซียวตื่นขึ้นมาเนี่ย เขาก็ลืมไปแล้วว่าไอ้เมื่อวานเนี่ยเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาเคยพูดอะไรไปบ้างนะคะ ก็ทำให้ไอลี่ถึงกับมองบนเลยทีเดียวค่ะ ก็โถถังนะคะ หมอเซียว เดี๋ยวไว้มาติดตามกันต่อตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ